สามขอล่างสุด
อยากมีคำถามบ้างอ่ะ มีคำถามบ้างไหมนะดูดิอ่ะพี่ต้นพี่ต้นเออ
ล่างสิล่างสิ พี่หมอนติดตรงไหน
เขาไม่ได้บอกหรอกให้เป็นคำถาม ไม่ได้บอก
เอา
เออ
มีมีเป็น Happy Birthday อย่างเดียว
อ๋อเป็น Happy Birthday อ๋อ
บอก บอกเขียนอวยพร
เอาเอาเป็นอ่า Happy Birthday กันไปก่อนละกัน เดี๋ยว เดี๋ยว ฉันคือใคร ฉันคือใคร ฉันไม่ทำได้ ฉันทำได้ ฉันทำได้ เดี๋ยวรอก่อน อ่าของเธอ
อันนี้ก็จะเป็น Birthday นะครับ คุณเอ้ยนะคะ คุณสลัน
มีไม่เอกเหรอ
นะนักข่าว
นะคะ
แต่จริงมันนะคะเนี่ย
แต่เขานะคะ
อ๋ออ๋อก็ต้องนะคะโอเค Happy Birthday นะคะคุณสลันโอเค
อย่าแกล้งแม่ แม่บอกอย่าแกล้งกู
ผมก็อุตส่าห์แบบนะคะแล้วเนาะ
แม่บอกอ่านอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องชื่อแม่
ดูก่อนมีไหม
มีชื่อไหมมีชื่อไหม
ไม่มีมั้ง
อ๋อโอเค
ไม่มีมั้ง
ไม่มีอ่ะต่อต่อต่อ
โอเคครับ ก็มีความสุขมาก ๆนะ
เราใส่ชื่อไปก็ไม่เป็นไร
ค่ะคนเก่งขอให้การงานเจริญรุ่งเรือง แล้วก็จะรักและ support
พี่มอนเขียนถูกหรือเปล่าลูกแกงเลยมากเลยนะ
พี่ไปนาน ๆ นะคะ รักนะคะคนเก่ง
เออเขียนนะคะนะคะสิบรอบใช้ถูกหนึ่งถือว่าโอเค
พี่ติดริมไหน ริมไหน
อ่ะคนที่สี่มาดูจะอวยพรเรื่องอะไร มีเรื่องการงานสุขภาพ
จับแต่สี
จะมีเรื่องความรักไหมนะหรือว่าสมหวังไปแล้ว
จับแต่สีน้ำเงินว่ะ จับแต่สีชมพู
พี่ไม่รู้พี่ไม่ได้ตามข่าวเลย
อ๋อโอเค Happy Birthday ครับ ขอให้
โอเคเชิญเชิญเธอ
Happy Birthday ครับ ขอให้น้องต้นมีความสุขมาก ๆ นะครับ รัก Day Love Five ครับ
โอ้แปลว่าอะไร เดเลย
อาจจะเป็นแบบว่านามปากกา
อ๋อเลยแปลว่าอะไรนะ อ๋อ ชื่อทวิตเตอร์
อ๋อชื่อทวิตเตอร์
ฉันก็นึกว่าแบบ อ๋อ มันมีความหมายปะวะหรืออะไรอย่างงี้อ่ะคนสุดท้าย คนสุดท้าย
คนสุดท้ายครับ อันนี้เลย ทูน้องต้นมีความสุขสุขภาพแข็งแรง มีงานเยอะๆ มีคนรักเพิ่มขึ้นทุกวันรักนะครับ หมามิอิดอิดอิดแอด
มีสอง เอาจริง ๆปะมันมีอยู่สองอย่าง มีปัญหาที่เราและอีกอันหนึ่งอยู่ที่มัน
ก็นิดนึงอ่ะมันกับตัวสะกด
เออ มันอาจจะมันอาจเป็นคำนามไง มันอ่านได้ทุกอย่างทุกแบบ
ใช่
เออ
ถูกต้องครับ
อะไรนี้เป็น Post-it จากทางบ้านค่ะขอเสียงปรบมือ
ครับ
ความจริงเนี่ยเดี๋ยวให้ทางทีมงานเก็บไปก่อนนะคะแต่ว่าคนที่ยังไม่ได้อ่านมานะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะให้แบบว่าน้องต้นเนี่ยเก็บเก็บกลับที่บ้าน
ครับผม
นะคะ เอาไว้อ่านทุกอันเลยอ่ะขอเสียงปรบมือขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เมื่อวานนี้